เออโอ้โห หน่อไม้สวยมาก น่าอร่อย นี่เมนูยมป้าชอบ เออ ป้าจันทองชอบหน่อไม้ โอ้วันนี้เมนูพิเศษวันนี้มีเนื้อด้วย เออ
นิยม ของพระอาจารย์เป็นสเต็ก
หมักมาแล้ว
ไม่เห็นตัวปลาเลย เดี๋ยวใส่จานนะใส่
แต่นี่
อยู่ไทยนี้ลงตัวหรือยังหมายถึงว่าปรับตัวได้หรือยัง
ยังไม่ค่อย
ยังไม่ค่อยได้ใช่ไหม
ยัง
อ๋อ
เพราะว่า
กวนเองเลย
พูดเองค่ะ
โอ้
ต้มสด
ต้มแล้วก็กวน
ค่ะ
โอ้โห
บด
บด
ค่ะ โอ้ยป้าโอ้ย
มันฝรั่ง กินง่ายวิตามินเยอะ
ค่ะ
กินง่ายวิตามินเยอะ
ป้าต้องไปอุ่นอะไรอีกไหม
ไม่อุ่นที่เรามันอันนี้มันก็ยังอุ่นอยู่นะ
ผมจะได้ปั๊มปั๊มเอาแบบหวานหรือแบบ
อันนี้เป็นก้อนก้อน
อ๋อเป็นก้อนแบบนี้
ค่ะ
อันนี้เป็นแบบนี้เอาแบบนี้ก็ได้เลย
โอเคค่ะ
ใช่โอ้มันมีหลายอย่างเนาะมันฝรั่งเขาทำมาหลายอย่าง
ค่ะเขาทำหลายอย่างนะคะทอดด้วยกันก็ได้เดี๋ยวโยมจะ
อืมอืม
นะคะโยมซื้อมาจากของแม่ชี
อ๋อแม่ชีที่วัดนั่นเนาะ
ค่ะใช่ค่ะ
โอ้โห
ตั้งตรงไหนอะไรเตาไหนก็นู่น
ไปฝั่งนู้น เดี๋ยวของป้าก็จะเสร็จแล้ว
แม่ชีเขาทำอาหารเก่งเนาะ
ค่ะเขาทำอาหาร
ทำนี่ไปเรื่อย
นี่ไง
ทำหลายอย่าง เออสะดวกดีเนาะที่นี่มีเป็นถุง
ค่ะใช่
มีเป็นถุงให้แล้วเอามาทอดเอง สะดวกสะดวก
อยู่ร้านอ่ะครึ่ง4-5 4 โล 50นะที่เราไป
เออใช่ใช่อันนี้ถุงนึงเท่าไหร่
3 บาท 4 บาท
เหรออ๋อ
อร่อย
ก็มันยังไงป้าเพราะแต่ว่ามันเป็นแบบหวาน
เอาไว้มา
เขาบอกว่าแบบหวาน
อ๋อแบบ
ยมป้าอยู่ไปอยู่ไทยคุ้นอาหารไทยหรือยัง คุ้นแล้วใช่ไหมอ๋อ เออเออเออ
อาหารแบบบ้านนอกชอบ
เออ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 
ไม่มีที่อะไร
อ๋อเออเออเออ
ค่ะ
โอ้ ป้าอาหารวิตามิน ของหากินยาก
เป็นปีอ่ะ
อ้าวยมป้าต้มแล้วต้องเอามาใส่นี่อีกเหรอ
ใช่ค่ะต้ม
อ๋อใส่เนยอ๋อต้องต้มก่อน โอ้โห แบบชิ้นใหญ่มากเลยนะ กว่าจะได้กินหายากได้อยู่ยังป้าได้ได้ เออได้ได้กินได้ ตั้งแต่วันนี้เป็น ตั้งแต่เมื่อวานวันนี้อากาศดีขึ้นเรื่อยๆป้า ดีขึ้นเรื่อยๆใช่อันนี้ก็ดี อ๋อ
ป้าเอาเนยใส่อีกไหมหรือว่าพอแล้ว
นี่
มันเป็นมีดอะไรจะใส่น้ำก็ได้
วันนี้ทำไมเดินช้าๆวันนี้ทำไมเดินแบบช้า
มันเชื่อม
ๆเหรอ
มาเที่ยวเหรอ เออ
โอ้โหได้นั้นมาด้วย
อ๋อได้ผลไม้มาด้วย
อันนี้
เออไม่บอกนะคุณน้อง
คือให้ทานวันละเม็ดวันละ2 เม็ด
คืออะไรลูกคุณเหรอ
กระเทียมเหรอ
กระเทียมดำ
มีกระเทียมดำด้วยเหรอแต่มาจากไหนอ่ะ
เห็นเมื่อคืนโพสต์อยู่นึกว่าลูกอะไรนึกว่าลูกเกาลัด
เออ
โอ้
ไหนขอดูสิ
ของหวาน
ไม่
เนี่ยเอาให้หลวงพี่คือเผามาแล้วเหรอ
ว้า
ไม่ดูในนั้นนึกว่าลูกเกาลัด
มันต้องเป็นยังไงอ่ะ ฮะมันก็เป็นอย่างนี้
เห็นพี่เจโพสต์ก็นึกว่าเกาลัด
ไม่เอากระเทียมดำ
กระเทียมโทนหรือเปล่า
นะ อันนี้ดองมาหรือว่ายังไงดองมาหรือว่า
ไม่
สดๆเลยเหรอ
ทำแบบกระเทียมดำ
เอาวางให้หลวงพี่ทั้งสองลูกอ่ะใส่กับ
เนี่ย มันจะลดน้ำตาล
โอ
ในเลือด
้
แล้วก็ไขมัน อุดตันในไอเนี่ย
อ๋ออุ้ย
กินยาอย่างนี้
แล้วก็ มันสมอง
เออ เออ
ค่ะ
อะไรพี่เจ
เจทำไงบอกป้าหน่อยบอก
รู้ทุกอย่าง
เดี๋ยว เจ้าจะทำเงินซื้อกระเทียมมาให้แกทำให้
อันนี้ซื้อมาเหรอนึกว่าอ๋อ
ไม่ซื้อทำเจ๊ทำซื้อกระเทียมมาแล้วแกก็ทำ
อ๋อ อ๋อ
นี่ไง
เออ
และ
นี่กระเทียมครั้งแรกกระเทียมดำ
เนี่ยกระเทียมดำจ้า
เคยรู้แต่
น้องไอ้ลูกสาว แฟนเขาเป็นเบาหวานไงคือสมุนไพรมันแพงก็เลยทำให้
รู้แต่กระเทียมโทนเออมีกระเทียมดำด้วย โอ้โหรู้แต่กระเทียมโทน โอ้โหสวยงามยังบ้าสุดยอด
เอาไว้ในห้องแข็ง
เป็นปลาอะไรปลานิล
อันนี้คิดว่า
โอ้โหทอดสบาย
ไม่ได้ทอด
ไม่พรุ่งนี้ไง
พรุ่งนี้ก็มีแต่อุ่น
อ๋อมันสุกแล้วอุ่นอ๋อ
มันสุกแล้ว ปิ้ง ย่างเลย
ชอบชอบชอบ
พรุ่งนี้ก็ตำ
กินประจำเปล่า
ไม่ได้ไม่กิน
อ๋อแล้วใครกินอ่ะ
ก็ทำให้ลูกสาวไงลูกสาวเป็นไอ้ผัวเขาเป็นเบาหวานไง
อ๋อ อ๋อเขากินแล้วดีขึ้นไหม
ก็ลด
เออ ไขมัน
ไม่ลดน้ำตาลในเม็ดเลือด
น้ำตาลอ๋อ
ก็ลดไขมันด้วยแล้วก็ช่วยมันสมองแล้วก็
เออ อ๋อ
ไอ้ prevent cancer
เออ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  โอ้โห
ป้าเลยซื้อได้มากลัวหลวงพี่
เห็นป้าซื้อมาเหรอโอ้
ค่ะ ป้าซื้อมา
โอ้โห ของอร่อยของอร่อย
โอ้ วันนี้ขอโทษค่ะ
พี่เจกินข้าวด้วยกันก่อนนะวันนี้รีบไปไหนไหม
เมนูอะไร
ฮะ
เดี๋ยวไปกินข้าวอันนี้ของพระไม่ใช่เหรอ
ให้กินข้าวก็นั่งคุยก่อน
นี่ไงมีของกินอยู่
หลวงพี่ชิ้นเดียวค่ะนะเพราะว่ากินข้าวต้มไงข้าวต้มไง
เอาอะไรใส่ อะไรกัน
อ่า
ร้อย เดี๋ยวแต่ ด่าก็เดี๋ยวเขาด่าที่หลังก็ได้
เมนูอะไรพี่ของหวาน
ของหวาน
เสร็จแล้ว
เมนูของหวาน อันนี้แมนไอ้ ขนุนไง
อ๋อขนมไทย มีข้าว
ทำแบบ
อ๋อ
ไม่มีข้าว
อ๋อ
อันนี้มันเป็นแบบวุ้นวุ้นวุ้นขาวไง
อ่า โอ้โหฝีมือนะพี่เจไม่ธรรมดานะเนี่ย
ไม่รู้
ทำของหวานได้ด้วย
ทำได้สารพัดเลย
อร่อย เออสารพัด
อย่างนี้ไม่ต้องห่วงแล้วค่ะหลวงพี่
เออเออ
มาทุกจันทร์นะเจที่ไม่อยู่ที่เป็นไทย
<laughs> ทยอยกันกลับพี่แอดก็กลับเมืองไทย
ด้วยเอ๋ก็ไม่อยู่
เออ ต้องบอกป้าจันทองนี่กระเทียมดำนี่ต้องบอกป้าจันทองอะกระเทียมดำ
เดี๋ยว
ป้าจะได้กิน
ซื้อกระเทียมมาเดี๋ยวจะทำให้ เอาไปเมืองไทยเอาไปกลับเมืองไทยด้วย
พูดเลยหลวงพี่
วันนี้วันจันทร์ที่เท่าไหร่นะ วันจันทร์
ที่29ค่ะ
29อาทิตย์หน้าก็
29 เมษาค่ะ
ต้นเดือนแล้วเนาะวันนี้ก็ได้มาทำบุญกัน
ค่ะ
เหมือนเดิม
ค่ะ
เพิ่มเติมคือป้าจันทองมาจากเมืองไทยแล้ว
ใช่ใช่
<laughs> มาแล้ว อุตส่าห์คิดถึงตั้งนานป้าเป็นไงบ้างเนาะ ป้าก็กลับไปอยู่เดี๋ยวอนาคตจะกลับไปอยู่ไปพี่เจก็มาเนาะพี่เจได้
ค่ะ
ของมาถวายเยอะเลยของหวาน ปลาแล้วก็อะไรอีกอะ
กระเทียมด
<laughs> กระเทียมดำนี่แก้เบาหวานความดันโลหิต
แก้เบาหวาน
โอ้นี่โยมป้าเมนูขึ้นชื่อของป้าจันทอง
ำของ
ป้าจันทองชอบมาทีไรต้องเมนูนี้
ปาเต้ ขนมหวาน
เอา พี่ทำบุญอะไรบ้าง
ก็บุญนี่แหละค่ะ
ให้เพื่อน นี่
อาเจ้าบุญบูชาข้าวพระค่ะหลวงพี่แล้วก็เนื้อทิพย์ก็ฝากมาทำบุญ
บูชาข้าวพระ ต้นซากุระ
ใช่
โอ้โมทนาต้นซากุระของที่ปลูก
ค่ะบูชาธรรมหลวงพ่อ
ที่ปลูกกันนะ บูชาธรรมหลวงพ่อวันที่22เนาะ
ค่ะ
ก็ให้ได้บุญกันทุกท่านเนาะเอาบุญฝากลูกพระธรรมทั่วโลกเนาะ
ค่ะ
จะเอาสาธุไปถวายพระทหารไป พี่เจสาธุ ผักส้ม
เอ้า
<laughs> เออ ป้าให้แต่คน <laughs> ให้แต่พี่เจประเคนนะ สาธุ บุญซากุระกับบุญ บูชาข้าพระของ
ค่ะ
โยมเนาะ สาธุโมทนาแข็งแรงนะ สาธุสาธุ โมทนาขอบคุณโยมป้าโยมพี่ทุกท่านนะ พี่เจกลับก่อนไหม กินข้าวก่อนนะ <laughs> เออ ใช่ มีปลา มีปลาด้วย เออ ล้างจาน ล้างจาน
หลวงพี่เดี๋ยว
ฮะ
ทำน้ำมนต์แล้วก็กรวดน้ำให้
อ้าว ทำน้ำมนต์ด้วยเหรอ
ทำได้ไหม ไอ้ตลาดอยากได้
อ๋อ น้ำมนต์เหรอ โอเค เดี๋ยวดูก่อนว่ามี วันนี้เจ้าภาพถวายน้ำให้แก่วัดเนาะ เออ ผู้ที่ให้น้ำก็จะได้ผิวพรรณวรรณะผ่องใส เจริญรุ่งเรือง
ได้บ้านใหม่
เออ ได้ไม่อดไม่อยากน้ำนะ โมทนาได้สิ่งที่ปรารถนาเนาะ จ้ะ จ้ะ อ่ะ ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิ